รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มะลิจอมแก่นตอนการป้องกันตนจากคนแปลกหน้า
ในสวนน้ำมีเด็กๆและผู้ใหญ่กำลังเล่นน้ำ
เพื่อนมากันหรือยังลูก
รอให้เพื่อนๆมาพร้อมๆกันค่อยลงน้ำนะคะ
เพื่อนมากันแล้วค่ะ นั่นไงคะคุณแม่ มะลิมาทางนี้เร็ว
มาลิมาลิมาทางนี้เร็ว
เดี๋ยวก่อนจำที่แม่บอกได้ไหมอย่าไปตรงน้ำลึกถ้าแม่เรียกให้กลับมาอย่าไปไหนไกลใครมาจับตัวให้ตะโกนดังๆลองทวนสิ
อย่าไปน้ำลึก ถ้าคุณแม่เรียกต้องกลับมา อย่าไปไหนไกล ใครมาจับตัวให้ตะโกนดังๆ
ดีมากค่ะไปเล่นน้ำเถอะลูก
มะลิใส่ห่วงยางที่เอวกระโดดลงน้ำไป
นี่แน่นี่แน่
ฉันเป็นฉลาม
แฮ่ ไม่กลัวเลย ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกมาเลย
ชายแปลกหน้าโผล่มาจากใต้น้ำ
ลุงเป็นฉลาม พวกเรามาเล่นหนีฉลามกันไหมไล่จับกันหนีลุงให้ได้นะ ใครโดนลุงจับต้องถูกหอมแก้มนะ
ไม่เอาครับไม่เล่นฉันไม่ชอบถูกของแก้ม
งั้นไม่หอมแก้มก็ได้ แค่จับตัวไว้เฉยๆ ฉลามบุกแล้วนะเด็กๆหนีเร็ว
เด็กๆว่ายน้ำหนีชายแปลกหน้าที่ไล่จับ
นี่แน่นี่แน่ฉลามกัดแล้ว ฉลามกัดแล้ว นี่แน่นี่แน่โดนฉลามกัดเลย <laughs> จับได้แล้ว
ผู้ชายคนนั้นใครนะพ่อพ่อของซันหรือเปล่า
เออไม่ใช่นะพ่อเคยเจอพ่อซันนั่นไงพ่อกับแม่ซันอยู่ตรงนั้น
ซันว่ายน้ำเข้ามาหามะลิและนารา
นาราไม่อยากเล่นกับคุณลุงคนนี้เลยอ่ะ
ชายแปลกหน้าโผล่มาจากใต้น้ำอีกครั้ง
อาจารย์เอ๋ ผอมจังเลยกินเยอะๆนะจ๊ะจะได้อ้วนๆ
หรือว่าผู้ชายคนนั้นเป็นพ่อนารา
ไม่ใช่นะแม่พ่อกับแม่นาราก็อยู่ตรงโน้น
เอ๊ะแล้วเป็นใครล่ะเป็นญาติของซันกับนาราหรือเปล่า
เราสองคนก็ดูเด็กๆไว้อย่าให้คลาดสายตานะแม่ช่วยๆกันนะเผื่อเด็กๆจมน้ำหรือมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นจะได้ช่วยกันทัน
จ้ะพ่อ
ปล่อยนารานะ
ชายแปลกหน้าจับแก้มนารา นาราว่ายน้ำหนี ชายแปลกหน้ามาคุยกับมะลิ
และหนูชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
ใครมาจับตัวให้ตะโกนดังๆ
อ
ยา
อ่ะอ่ะอ่ะไม่จับไม่จับ
มะลิว่ายน้ำมารวมตัวกับเพื่อน
นี่แน่ <laughs> เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะซันปวดฉี่ นี่อย่าฉี่ในน้ำนะ ไม่ฉี่ในน้ำหรอกเดี๋ยวมานะ
ซันเดินมาที่ห้องน้ำ ชายแปลกหน้าจับแขนซัน
อุ้ย
อาจารย์เอ๋จับได้แล้ว อุ้ย
ฮึมจับได้แล้วเหมือนกันซันตะโกนดังๆให้คนช่วยเร็วๆลูก
ดังแค่ไหนครับ
ดังที่สุดในชีวิตเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้ว
ตำรวจยืนอยู่ข้างชายแปลกหน้าที่ถูกใส่กุญแจมือ
ย
เด็กๆครับคราวหน้าห้ามไปไหนมาไหนตามลำพังนะครับถึงแม้จะแค่เข้าห้องน้ำใกล้ๆก็ต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยทุกครั้งนะครับแล้วถ้าใครมาถูกเนื้อต้องตัวหนูๆก็ต้องตะโกนดังๆให้ดังที่สุดเลยนะครับคนร้ายเนี่ยกลัวเด็กเสียงดังผู้ปกครองก็อย่าให้เด็กคลาดสายตานะครับมิจฉาชีพมันมีเยอะบางคนหน้าตาดีแต่งตัวดีแต่เป็นคนไม่ดีก็มีนะครับขอบคุณมากนะครับที่แจ้งไปยังตำรวจนี่เป็นคนร้ายที่มีหมายจับหลายคดีเลยครับ
ไว้
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยซันไว้ คราวหน้าจะไม่ปล่อยให้ลูกคลาดสายตาอีกเลยค่ะ
ครับยินดีครับเราต้องช่วยๆกันดูแลเด็กๆทุกๆคนอยู่แล้วครับ
ป้าครับฉันว่าป้าต้องเลี้ยงไอติมปลอบใจทุกคนแล้วแหละ
เอาได้เลยอ้าวเด็กๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะอ้าวเดี๋ยวป้าเลี้ยงไอติมทุกคนเลยเออ
เย้
เด็กๆดีใจ
ถ้ามีใครถูกเนื้อต้องตัวมากอดมาหอมมาจับตัวเราต้องป้องกันตัวเองตะโกนดังๆให้สุดเสียงวิ่งหนีคนไม่ดีจะกลัวเด็กเสียงดังครับจำเอาไว้